สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรามายืนอยู่ที่หน้าตลาดสวนพลูนะครับผม ตลาดสวนพลูนี่นะครับก็เป็นตลาดที่อยู่ คู่กับซอยสวนพลูมา น่าจะ ร่วม 70-80 ปีครับผม เป็นตลาดเก่าแก่ นะครับ ซึ่งถนนที่เราเห็นนี่นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าถนนสวนพลูนะ หรือสมัยก่อนเขาเรียกว่าซอยสวนพลู ไปทางด้านนู้นนะไปออกสาทร นะครับ ด้านขวามือนี่ก็จะไปตรง เขาเรียกอะไรนะสมัยก่อนมีตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ไปทางตลาดนางลิ้นจี่ได้นะครับ แล้วก็ตรงข้ามผมเนี่ยจะเป็นซอยสวนพลู8นะ เป็นซอยปราสาทขอด เนี่ยเข้าไปข้างใน ก็จะมีคอนโดมี ที่อยู่อาศัยแบบ หนาแน่นเลยนะครับในซอยนี้ เมื่อกี้มีเห็นตำรวจเดินขับรถผ่านมา ตรงนี้ก็จะมีสน.ทุ่งมหาเมฆอยู่ด้วย ติดกับตรวจคนเข้าเมืองแต่ปัจจุบันนี้ตรวจคนเข้าเมือง เขาย้ายไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเอี่ยมละออ เลี้ยวขวาไปก็จะเป็นเทคนิคกรุงเทพ พูดถึงเดี๋ยวนี้เขาย้ายไปที่ไหนไม่รู้นะตรวจคนเข้าเมือง
นะ
ตม.ตรวจคนเข้าเมืองเขาย้ายไปที่ไหนอะ
ตมใช่ไหม
ใช่
อยู่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
อ๋อ ย้ายไปอยู่ศูนย์ราชการเนาะ
ครับแจ้งวัฒนะ
อยู่ศูนย์ราชการก็พูดถึงแบบว่ามันก็ทำให้ลูกค้าเราเบาลงเนาะ
ครับ
หายไปเยอะเลยไหม
หาเยอะอยู่ครับ
เนาะมันก็มีผลเนาะ
ครับ
พูดถึงถ้าเกิดมันอยู่ตรงนี้อย่างน้อยก็มีหลายๆที่เนาะ โอ้แต่น้ำจิ้มก็น่ากินมากอะ น้ำจิ้มก็น่ากินมาก นี่ หน้าปากซอยหน้าตลาดเลยเขาจะขายเขาเรียกว่าลูกชิ้นย่างเนาะ
ปิ้งจ้ะ
ลูกชิ้นปิ้ง เขาขายไม้เท่าไหร่อ่ะ
10 บาทค่ะ
โอ้ไม้ใหญ่ๆเลยอ่ะเห็นไหมล่ะพวกเรา ไม้ใหญ่ๆเลยขายมากี่ปีแล้วครับ
นานแล้วค่ะ
เนาะ
10 ปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้วเนาะ
จ้ะ
ก็คือขายทุกวัน
ก็วันไหนเหนื่อยฝนตกมั่งก็หยุดมั่งค่ะอย่างวันจันทร์ก็ไม่ได้ออกค่ะเพราะวันจันทร์จ้า
เพราะว่าเขาห้ามขายนะ กทมไม่ให้ขาย
ค่ะ
เราเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
มันก็ไม่แน่นอนค่ะบางทีก็บ่ายบางทีก็เที่ยงเริ่มออกเพิ่งออกมาค่ะ
อ๋อนี่เพิ่งออกมาเนาะ
จ้า
นี่ของคนตายายช่วยกัน ก็คือย่างกันใหม่ๆเลยแล้วน้ำจิ้มเขาน่าทานมากนี่ผลิตภัณฑ์ก็อยู่ในตู้ มีไส้กรอก มีลูกชิ้นกุ้งด้วยเนาะ นี่ มีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อมีทุกอย่างเลย ลูกชิ้นป้าพรเนาะนี่ไง ชื่อร้านลูกชิ้นป้าพรเนาะ
ค่ะ
โอเคใครสนใจก็ต้องมาประมาณ ไม่เกินบ่ายไม่เกิน
11 โมง
11 โมงก็ได้กินแล้วเนาะ
เที่ยงครับ
แล้วขายถึงกี่โมงนะ
3 ทุ่ม
โอเคนี่เขาขายถึง3 ทุ่มเลยใครอยากกินนะร้านนี้เรียนเชิญได้เลยอยู่หน้าตลาดสวนพลูเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ค่
นี่ ว่าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในตลาดดีกว่า นี่หน้าปากซอยเขาขายอะไรอะ เขาขายอันนี้เขาเรียกขายอะไรอะ อ๋อขนมรังผึ้ง นี่ก็ทำกันใหม่ๆเลยเนาะ นี่มีที่ปิ้งอยู่ตรงนี้เลยแล้วข้างในก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นซูชิเนาะ นี่เขาทำใหม่ๆเลย เป็นพ่อค้าซูชิ เอ๊มี burn ไฟ นี่ กินได้ตั้งแต่กี่โมงครับเริ่มกินได้ฮะ เริ่มกินได้กี่โมงอ่ะ
ประมาณเที่ยงอะครับ
อ๋อเที่ยงก็ได้กินแล้วขายถึงกี่โมงครับ
แล้วแต่วันถ้ามันหมดก็เก็บ
โอเคอยู่ที่หมดเนาะขอบคุณมากครับนี่ร้านชื่อร้านคาวบอยนะซูชิร้านคาวบอย นี่เข้ามาก็จะเป็น ร้านขายผลไม้ มีอะโวคาโด นี่แล้วก็มีน้ำปั่นนี่ มีน้ำปั่นด้วยเป็นชาเนอะอ๋อ
ชาปั่นกล้วยปั่นอะโวคาโดปั่น
นี่เห็นไหมล่ะมีขนมขบเคี้ยวด้วย
มะพร้าวปั่น
นี่ ส่วนอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านซ่อมนาฬิกานะอยู่ข้างหน้า เป็นร้านขายเสื้อผ้า บรรยากาศก็ <laughs> อากาศเย็นๆเนาะ มีลมแบบโชยๆ นี่ขายดอกไม้ขายพวงมาลัย นี่แล้วเข้ามาเดินกันมาดูบรรยากาศในตลาดดีกว่าเนาะ
เออแมนแล้วบ่ค่อยสบาย
นี่สวัสดีค่ะร้านนี้ขายตั้งแต่กี่โมงครับ
แต่เช้า
ตั้งแต่เช้าเนาะนี่ ขายจนถึงเย็นๆเลยใช่ไหมครับทั้งวันเลย นี่
เจ้าของตลาดเขาไม่ให้ถ่ายนะคะ
ฮะ
เจ้าของตลาดเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะคะ
อ๋อเจ้าของตลาดไม่ให้ถ่ายใช่ไหมโอเคดีมากเราจะได้ไม่ต้องถ่ายขอบคุณมากครับ
จ้าบอกไว้
ดีมากดีมาก นี่ เจ้าของตลาดไม่ให้ถ่ายโอเคเราก็ไม่ต้องถ่าย เป็นตลาดอยู่ขวามือเนาะ แล้วก็เป็น นี่ จะเป็นร้านค้า นี่ร้านนี้เป็นร้านอาหารตามสั่ง นี่ แล้วก็มีเป็น ศาลพระภูมิแล้วอยู่ตรงตลาด นี่ ก็จะมีขายพวกเครื่องสำอาง เพราะว่า แถวนี้ก็จะมีเป็น นักศึกษานะ นักศึกษาของ เทคนิคกรุงเทพเนาะเขาก็จะมี ขนมมีเครื่องสำอางมีของ gift shop กระจุ๋มกระจิ๋มนะ นี่ นี่เป็นขายพวกของแบบประดับเป็นพวกรองเท้าเนาะมีถุงเท้านี่จะเป็นอาหารตามสั่ง นี่ อาหารตามสั่ง มีขายกล้วย ส่วนร้านนี้ชื่อเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสองอนงเจ๊ฮวงนะ ร้านนี้เขาก็จะขายมาหลายสิบปีเลย เมนูที่นิยมก็จะเป็นเย็นตาโฟเนาะ มีก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวหมูอันนี้ขายตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเลย เป็นเจ้าเก่า น่าจะ 70-80 ปีแล้วเนาะ เขาไม่ถึงนะ
60
60 กว่าปีนี่ร้านนี้ก็เป็นร้านที่
ขายปัจจุบันประมาณ50 ปี
ใช่ไหมครับ ก็คือปัจจุบันก็คือขายมา50 ปีแต่รุ่นคุณพ่อก็ประมาณ60 กว่าปีเนาะนี่ เป็นแบบ สูตรโบราณเนาะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ใครอยากกินรสชาติแบบโบราณโบราณ
ดั้งเดิม
ก็เชิญได้ที่นี่เลย สมัยก่อนเป็นรุ่นคุณพ่อขาย ตอนนี้ก็จะมีก๋วยจั๊บด้วยเนาะ
ค่ะ
ก๋วยจั๊บนี่ก็สัก40 ปีแล้วเนาะ
ค่ะประมาณนั้น
นี่ ใครอยากเข้ามากินก็เชิญเลยเข้ามาในตลาดเข้ามาอยู่ขวามือขายตั้งแต่กี่โมงนะ
7 โมงเช้าค่ะ
7 โมงเช้า
7 ถึง 3 โมงเย็น
ถึงสักบ่าย 3เนาะนี่ เขามีแบบแซ่บๆไอ้เมื่อกี้นี่เป็นพริกเผาป่ะ
พริกเผา
โอ้สำหรับคนที่สั่งต้มยำนะ
ต้มยำ
นี่แล้วก็จะมีเกี๊ยวกรอบ อยากจะบอกเลยว่าน่ากินมาก
ทำผิดแล้ว
นี่ อันนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูนะ
สับลูกชิ้น
ชื่อร้านสองอนงเจ๊ฮวงนี่ นี่ อันนี้จะเป็นขายเสื้อผ้า นี่เป็นร้านขาหมู ขาหมูน่ากินมากหอมฉุยเลยพวกเรา นี่ เริ่มกินได้ตั้งแต่กี่โมงครับขาหมูร้านนี้
6 7 โมงค่ะ
อ๋อ7 โมงเช้าเนาะ
ค่ะ
แล้วเราขายถึงกี่โมงครับ
4 โมงเย็นค่ะ
4 โมงเย็นเนาะนี่จะบอกเลยว่าหอมมากนี่ เขาก็จะมีผักกาดดองเนาะแล้วก็มีคะน้า นี่เป็นเนื้อก็มีสำหรับคนที่ไม่อยาก กินมันมีไส้มันด้วย นี่เป็นร้านข้าวขาหมู ข้าวขาหมูนี่ แล้วก็จะมีเป็นพวก ไก่ทอด หมูนี่ก็ทอดกันใหม่ๆเลยอะ เขาขายไม่แพงนะชิ้นละ15 บาทเอง โอ้ยมียำด้วยมีส้มตำด้วย เห็นไหมเขาขายหลายอย่าง ไก่ทอดเป็นน่อง นี่ ไก่ทอดเชียงใหม่เจ้านี่ชื่อร้าน มีตำโคราช นี่จะมี เขาเรียกอะไรนะซ่อมปรับ รับเปลี่ยนซิปแก้ทรงเนาะ พูดถึงอันนี้ ลูกค้าเขาจะมาได้ตั้งแต่กี่โมงครับ ที่เราเปิดบริการ ฮะ โอเค นี่ มีขนม อันนี้ขายข้าวสาร ขายข้าวสารนี่ขาย พวกทุกอย่าง20 บาท นี่ขายขนมตาล โกโก้ ขายไส้กรอก ส่วนร้านนี้เขาขายหมูย่างเนอะ นี่ เขาขายไม้เท่าไหร่อะครับ
10 บาท
ผมรับ5 ไม้
จ้ะแป๊บนะ
ได้ไม่เป็นไรรอได้ เห็นไหมล่ะมีคนมาช่วยด้วย
ข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
อ๋อลูกสาวอ๋อเห็นไหมล่ะเห็นน่ารักจ้ะปกติก็คือเราทำอยู่ที่อื่นอยู่ใช่ไหม
ลูกสาว
ขายซูชิอยู่ข้างนอก
ขายชูชีอยู่ปากซอย
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วที่อยู่ข้างหน้ามันมีไอ้รังผึ้ง
ค่ะ มีร้านซูชิ
ฮ่าฮ่า
ค่ะใช่ใช่ใช่
ที่มีรังผึ้งอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่
เห็นเมื่อกี้กำลังพ่นไฟเบิร์นอยู่
ใช่ค่ะ
เนี่ยแฟนเขา
นั้นแฟน
เก่งเนอะเก่งเนอะพอดูแล้วก็ทำน่ากินมากอ่ะ
อ่า
อ๋อเราก็ช่วยกันตรงนั้นใช่ไหม
ช่วยตรงนั้นแล้วก็มา
แล้วตรงนี้ก็มาช่วยคุณแม่
ค่ะ
น่ารักมาก
เมื่อเสร็จแล้วค่อยไป
เออเห็นไหมล่ะ
อย่างเนี้ยนะ
แล้วอีมีกี่คนครับ
คนนี้คนเดียวแหละ
อ๋อมีลูกคนเดียว
ถึงแกอย่างนี้ไงก็ยอมช่วยทำงานได้
โอ้ มีน้อยเนอะมีน้อยเนอะ เออมีน้อย เพราะว่า ส่วนใหญ่เขาก็จะมีลูกกันหลายคนสมัยก่อนเนอะ <laughs> ดีมีลูกคนเดียวเลยที่เขาเรียกว่าลูกโทนเนอะ
ทนจริงๆ
นี่ โทนเนอะ
ทนมานั่งหลายปีแล้วนะทนจริง
อ๋อลูกทน <laughs> โชคดีเห็นไหมล่ะได้ดังใจเลยเนอะ
ๆ
แล้วมีหลานยายยังครับ
มีค่ะ
มีกี่คนแล้ว
มีสองคนค่ะ
สองคน
เหรอ
ลูกสาว
กี่ขวบแล้ว
คนโตมหาลัย
โอ้เห็นไหมล่ะ
คนเล็กม.3ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็มาช่วย
เห็นไหมล่ะเป็นหลานยายเนอะเออน่ารักเห็นไหมล่ะ
อ่า
หลานยาย
เลี้ยงแบบคนจีนเนอะ
อืม
ใช่
เพราะสมัยอาอีเด็กๆนี่พ่อแม่ก็มีลูกหลายคนใช่ไหม
อ่า
ใช่
ทำก็ช่วยกันไปช่วยกันอย่างนี้อ่ะ
ใช่
คือรุ่นน่ะเหล่าม่า
คือ
มี10 คน
ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เห็นไหมล่ะมี10 คนพี่น้องเนาะ
อ่า
แล้วสมัยก่อนคุณพ่อทำอะไรขายอะไรหรือป่ะพ่อเรา
ก็เหมือนกันอะที่ตามแม่ไงตามแม่ช่วยขายของตามบ้านอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นพ่อค้าเนาะก็คือพ่อแม่มาจากเมืองจีนใช่ไหม
อ่า
เห็นไหมล่ะเนาะ นี่เขาเรียกว่าหลานเรานี่เมียโกงมาจากเมืองจีนเลยเนาะ
อ่า
สมัยก่อนเนี่ยอยากจะถามเป็นความรู้ให้กับลูกหลานที่อยู่ที่มาดูในช่องเนี่ยไอ้ตรงนี้ที่ว่าเรียกสวนพลูเนี่ยสมัยก่อนนี่มันปลูกพลูใช่ไหม
อ่า
ปลูกอยู่ตรงไหนอะ
ก็แถวแถวนี้ไง
แถวแถวนี้ก็จะเป็น
แถวนี้กับแถวข้างหน้าเลยหน้าตรงซอย
อืม
สวนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีถนนอย่างตอนนั้น
ยังค่ะ
แล้วเราทันไหม
กบอะไม่ทัน
อ๋อ
แต่กบอะได้ยิน
ที่แม่เล่าให้ฟัง
เล่ามาใช่ก็จะพายเรือเลยนะ
เออ
พายเรือใช่ไหม
ค่ะใช่
มีเรือ
แล้วเรือแล้วคลองเขาวิ่งกันตรงไหนคลองมันเนี่ย
เมื่อก่อนมันมาทางนี้แหละ
คลอง ใช่ก็
อืม
ที่กบเห็นภาพก็คือจากซอยตรงซอยสวนพลูเลย
ครับ
ตรงนั้นเวิร์กนั้นแล้วก็มาถึงตรงนี้เลยเพราะมันจะทะลุถึงกันได้
ก็คือเป็นคลองเนอะ
ใช่ค่ะ
อืม
จากตรงหน้าตลาดถึงตรงเวิร์กเนี่ยทะลุ
เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันจะมีสะพาน5เนอะ
สะพานห้า
มีสะพาน 3 สะพาน2
ใช่ ใช่
แสดงว่าสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะต้อง มีคลองนะมันถึงได้เป็นสะพานข้าม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือใช้คลองนั่นแหละเนอะ
ใช่
แล้วเท่าที่ผมเคยคุยเขาบอกว่ามันไปออกคลองเตยเลยนะ
ใช่
ไปถึงคลองเตยเลยนะเพราะว่าตรงถนนสาทรตรงกลางถนนปัจจุบันก็ยังเป็นคลองอยู่เห็นไหม
ใช่
เนาะ
ใช่ตรงเส้นสาทร
ที่เป็นที่เราเห็นตรงกลางถนนนะนะ ก็คือน่าจะเป็นเส้นนั้นแหละแล้วก็เข้ามาในซอยเราก็จะเป็นคลองเข้ามานะ
ใช่
โอ้นี่เห็นไหมล่ะ พูดถึงสมัยที่อีเป็นเด็กอ่ะ ก็คือแถวนี้ก็เป็นดงที่ว่าเป็น ดงปลูกพลูเลยเนาะ
อืม
เห็น มีเล่าว่าสมัยก่อนเขาใช้ไม้กงกลางใช่ไหม
อืม
ไม้กงกลางในการปัก
อืม
เป็นหลักให้พลูมัน
ดูมันจะได้ขึ้นไป
ใช่ไหมเออ สมัยอีเป็นเด็กๆอีเคยเห็นไม้กงกลางไหม
มีเห็นอยู่
ใช่ไหม
อ่า
เห็นก็คือในที่นี้ก็คือเวลาที่เขาเอามาใช้ปลูกนะ
ถือไม้ดิ
หมูปิ้งสามครับผมข้าวเหนียวหนึ่งครับ
นี่
ห้าไม้
หมูปิ้ง3ข้าวเหนียว1เอาให้น้องเขาก่อนก็ได้นะ
แป๊บนึงนะเอาได้ค่ะ สามข้าวเหนียวหนึ่งนะ
นี่เห็นไหมล่ะ น่ารักใช่
มันช่วงเช้านี่มันนักเรียน มีนักเรียนเลยก็ขายได้อยู่พอเดี๋ยวบ่ายๆก็ไม่มีคนละ
ใช่ไหม อ๋อ ก็คือเราก็อาศัยนักศึกษานะ
อ่า
อาศัยนักศึกษา
บ่ายๆก็มีมาเรื่อยๆแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
เออ
ขายไปเรื่อย
ใช่ พูดถึงไม้กงกลางสมัยก่อนเนี่ยเห็นเขาบอกว่ารับจ้างแบกกันเนี่ย
ๆอืม
เส้นละ10 สตางค์ใช่ไหม ใช่ไหม เราได้ทันตรงนั้นไหม ได้ทันเยอะ
ก็เนี่ยที่แบกอยู่เนี่ย
นี่คนนี้ก็เคยแบกใช่ไหม คือเขาจะเอาขนเรือมาใช่ไหม
อ่า
ขนใส่เรือมาแล้วก็มากอง
อ่า
พอกองเสร็จปุ๊บ
ก็
คนที่เป็นคนเจ้าของสวนเขาก็จะบอกว่า
เขาก็บอกเออวันนี้
วันนี้มีไม้
เออไม้มานะอย่างนี้โอ้ยเด็กๆก็หุ้ย
ดีใจเนาะ
คอยเลยอ่ะดีใจคอย
คือสมัยก่อน10 สตางค์นี่ก็คือมีค่าเนาะ
อืม โอ้ยวันหนึ่งถ้าหลายหลายถ้าหลายเที่ยวน่าได้บาทหนึ่งอย่างเนี้ยนะอุ้ย
ดีใจแล้วใช่ป่ะ
แม่ดีใจละ
เห็นไหมล่ะ
เออ
อ๋อได้เงินมานี่ไปให้แม่ใช่ไหม
ก็ต้องให้แม่เมื่อก่อนไม่มีอะไรขายกินหรอก
โอ้เห็นไหมล่ะ
อืมก็ต้อง
ได้เงินมาก็รีบเอาไปให้แม่
เรียกว่าช่วยเออช่วยกันช่วยทำมา
พี่ๆน้องๆ
อืม
ตัวเล็กๆก็คือช่วยกันแบก
<laughs>
แล้ววันวันหนึ่งสมัยก่อนนี่ได้หลายต้นไหม
มันไม่ช่วยมาทุกวันนั้นนานๆเป็นเดือนเป็นเดือนถึงจะมาเออ
นานๆ ถึงจะมาสักครั้งหนึ่ง ก็คือถือว่าเป็นรายได้พิเศษใช่ไหม
เออ
รายได้พิเศษ
อืม
ก็คือย่านเนี้ยสมัยที่อีเป็นเด็กๆถนนตรงนี้ก็คือเป็นยังไงครับ
เป็นสวนเป็นทุ่งนาเป็นอะไรอย่างนั้นอ่ะ
เป็นทุ่งนาเป็นสวน
อืม
ก็คือถนนก็จะแบบเฉอะแฉะเฉอะแฉะ
เออใช่
เป็นขี้โคลน
อืม
แล้วก็คนแถวนี้ก็จะมีเลี้ยงเป็ดใช่ไหม
อืมใช่
เลี้ยงเป็ด
เลี้ยงหมู
ใช่
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไร
เหรอ เห็นไหมล่ะ
อืม
คือดูภาพแล้วมันก็เหมือนกับต่างจังหวัดเลยเนาะ
เหมือนกันเมื่อก่อนเหมือน
สนุก
เหมือนชนบทเนาะ
อ่า
โอ้
ทีนี้เรียกว่ามันสร้างเป็นตึกละเลยดูว่าเออมันสะอาดสบายดีไงสะ
แล้วมันมีทำนาไหมสมัยก่อนแถวนี้ มีปลูกข้าวไหม
มี
อ๋อมีปลูกข้าวด้วย
เออ มีฝั่งนู้นฝั่งปราสาทฝั่งนู้นอ่ะปราสาทขอบฝั่งนู้น
อ๋อ ไอสั่งซอย6อ่ะ
เออนั่นน่ะหน้าโรงพักแถวนั้นน่ะเออ
สั่งปราสาทขอดอ่ะ ครับสมัยก่อนตรงนั้นเป็นท้องนา
เออ
โอ้เห็นไหมล่ะเรายังเห็นใช่ไหม
อืม
ตอนอีเด็กๆอีทันเห็นไหม
เออเห็นแต่ไม่กล้าไปเพราะว่าแม่
ก็คือรู้ว่าเขาปลูกข้าว
เออพ่อแม่ไม่ให้ไป
เราก็ต้องเชื่อพ่อแม่เนาะ
เออไกลเกินไป
คือถือว่าไกลจากบ้านเราแล้ว
อืม
แล้วมันมีเขาเรียกอะไรก็มีงานประจำปีไหม
มี
ในชุมชนเราเนี่ย
อ่ามี
ในตลาดเนี่ย
มี
มีศาลเจ้าไหม
มี
อยู่ตรงไหนอะสมัยก่อน
ศาลเจ้า นี่เลยค่ะ
อ๋อยังมีอยู่ใช่ไหม
ยังมีอยู่
มีค่ะ
แสดงว่าตรงนี้นานแล้วใช่ไหมเนี่ย
นาน
นาน
ก็บอกว่าอยู่กันนานแล้ว
ณตอนนี้ก็ยังมีงานประจำปีอยู่
เหรอ
อืม
ตอนที่อีเด็กๆเนี่ย มันมีงิ้วมาเล่นไหม
มีเนี่ยมีประจำปี
มีงิ้วนะ
ปีหนึ่ง
ถึงตอนนี้ก็ยังมีค่ะ
เหรอ
ปีหนึ่งมีสองครั้ง
โอ้เห็นไหมล่ะ
มีต้นปีปลายปี
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
แล้วเราก็ต้องทำของทำอะไรไปไหว้
ไปขาย
ไปไหว้
อ๋อไปไหว้ใช่ไหม
เอาเป็ดเอาเป็ดเอาเป็ดเอาไก่อะไรไปไหว้ไหว้แล้วก็ได้กินเออ
เขาเรียกว่างานประจำปีเขาเรียกปึงเถากงใช่ไหม
เออใช่ใช่
ปึงเถาม่าปึงเถากงอ๋อ
เออเป็น เมื่อ
คนในย่านนี้ก็คือเกือบทุกบ้านก็ต้องไปหมดเนาะ
ต้องไปหมดคนจีนตรงนั้นก็ไปกันเหนือเมื่อก่อนสมัยก่อนคนจีนเยอะ
คนจีนเยอะเนาะก็คือเข้ามาค้าขายเนาะ
อืม อืม
อ๋อมีจุดศูนย์รวม
อืม
ที่ชาวบ้านไป
อืม
เขาเรียกว่าคนที่มีความศรัทธานะ
ไปดูงิ้วเออเออ
ก็คือไปที่ศาลเจ้า
พอว่าวันไหนมีงิ้วนะชาวบ้านก็โอ้ย ทำขนมไทยกล้วยที่แดงๆอย่างเนี้ย
อ๋อ ที่ไปกุยช่ายที่แบบสีชมพูอ่ะ
เออ น่ะ
ที่มันเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
อุ๊ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่มีทำแล้วก็แบกไปขายนะบ้านใครบ้านมันแบกอวดอวดกันน่ะว่า
สมัยก่อนนี่ลูกนึงเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เท่าไหร่ไม่กี่บาทสองบาทเองอย่างเนี้ย
บาทหนึ่งโอ้เห็นไหมล่ะเนาะ
เออ
เนาะสมัยก่อนเนาะ
สมัยก่อนทำกันเองทุกบ้านนะทำแล้วก็ไป
ทำแล้วก็ไปขายกัน
ไม่ขายต่างคนต่างทำกินกัน
อ๋อทำกิน
เออทำไปไหว้ไง
แต่ว่าเอามาโชว์กัน
อ๋อตอนไปไหว้ใช่ไหม
เออไหว้
ว่าบ้านฉันมีอะไรมาบ้างโอ้เห็นไหมล่ะเขาเรียกว่าแสดงแสนยานุภาพ
เออ แล้วก็ทำกินกันเออของกูอร่อยบางทีก็บอกมึงกินของกูดูแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกัน
<laughs> อ๋อ เออดีเนอะ แล้วมีบ้าจ่างไหม
มี ป้าจังเราเพิ่งจะขายไปหมดปีนั้นเองเพิ่งจะหมดนี่เอง
อ๋ออ๋อก็คือก็หมายถึงว่าตอนที่มีงานไหว้ศาลเจ้าเนี่ย
เออ
ที่เขาที่นอกเหนือจากกุยช่ายเลยเขาทำอะไรกันไปบ้างที่เขาไปไหว้กันเนี่ย
ก็แล้วแต่มีเป็ดไก่
อ๋อคือเหมือนตรุษจีนอะเนอะ
เลี้ยงไก่ เออ
อ๋อ
มีเป็ดมีไก่มีอะไรก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่เราจะอยากกินอะไรก็เอาอย่างนี้ไปไหว้
อ๋อแล้วก็ไปไหว้เออ แล้วพูดถึงเนี่ยก็คือไหว้ช่วงเช้าเนาะ
เออ
สายๆแล้วก็ลา
เออ
แล้วก็
แล้วก็มาเออมาเข้าอยู่ในบ้านก็ลูกเต้าก็ชอบกินกันนะไม่ต้องไปหากินอย่างอื่นที่ไหนนะ
มากินกัน เออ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 ถือว่าช่วงนั้นก็ได้กินของอร่อยนะ
เออเออ
ได้กินของดี
เออ
ได้กินเป็ดได้กินไก่อ๋อเห็นไหมล่ะ แล้วงานมันสมัยก่อนมันมีทีกี่วันอะงานศาลเจ้าเนี่ย
สองวันเอง
2 วันใช่ไหม
เออ
อ๋อ
มีคนมีตังค์ก็ไปทำบุญ
อ๋อทำบุญให้กับศาลเจ้า
เออ
ก็คือบริจาคอะนะ
เออ
แล้วเขาก็เก็บเงินไว้บำรุงไว้ทำนู่นทำนี่
ใช่
อ๋อ นี่คือวิถีชีวิต
ณตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะคะ
ใช่ไหมครับ
อืมทุกวันนี้อยู่
ใช่อาม่าก็ยังพาหลานๆ
เออไม่พาหลานไป
ถือของไปไหว้อยู่
โอ้ เห็นไหมล่ะเนาะ
อืม
ใช่
ไหว้แล้วก็ขอแบบขอให้แบบได้ดีๆเข้าบ้านเราใช่ไหม
เออมันก็อย่างนั้นอ่ะนะ
ให้สุขภาพแข็งแรงให้ค้าขายดีๆโอ้
ไหว้มันก็ต้องไหว้กันอย่างเนี้ยแหละ
เนอะเนอะ
เออใครๆก็ขออยากได้ดีอ่ะนะ
เออ ใช่ไหม
ขอดีๆแต่ว่ามัน <laughs> จะได้ไหม
แล้วคนที่เริ่มไปไหว้ศาลเจ้าเขาเริ่มไหว้ตั้งแต่กี่โมงอะตอนที่มีงานอะ
แล้วแต่ก็แล้วแต่คนอ่ะ
สะดวกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเลย
เออสะดวกเออ
สายๆก็เลิกก็หมดแล้ว
เออ เออ
อ๋อ
ไม่หมดก็มีทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
อ๋อมีทั้งวันทั้งคืนเลยเพราะกลางคืนก็มีงิ้วเนาะ
ก็ไป เออมีงิ้วเขาก่อนบางวันว่างก็เออไปแต่เช้าหน่อยเออดูนะ ไม่ว่างก็เออเดี๋ยวสายๆหน่อยก็ได้อย่างนี้ไง
แต่สมัยก่อนไม่มีหนังกลางแปลง
มีเหมือนกันโอ้ย
เริ่มมีแล้วใช่ไหม
เออมีหนังมีงิ้วนะ ถึงขนาดตีกันนะ
เหรอ
ตีกันทำไรรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
จองที่
อ๋อ อ๋อก็คือเอากระดาษมาปูใช่ไหม ก็คือว่ากูมาก่อนนะกูอยู่ตรงนี้นะ
กูก็เอาเยอะๆหน่อยนะเดี๋ยวเผื่อกลางคืนลูกหลานกูจะได้นั่งดูนอนดู
โอ้ โอ้เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ก็คือไอ้นี่หนังกลางแปลงใช่ไหม มันมีงิ้วมีหนังกลางแปลงแล้วมีพวกลำตัดอะไรไหม
มีลำตัดก็อีกส่วนหนึ่ง
อ๋อมีด้วย
ส่วนคน
โอ้แสดงว่ามีเกือบทุกอย่างเลยเนาะ มีเกือบทุกอย่างเลย
ส่วนคนแก่คนไทยอะไรอย่างนี้อ่ะ
อ๋อเห็นไหมล่ะ นี่เราได้เจอคนเก่าๆ
อืม
ให้เขาเล่าให้ฟังเนอะ เป็นสวนพลูแล้วก็มีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่น
จีนไทยแล้วก็ชา
เนาะ โอเคว่าแล้วเราจ่ายเงินเลยเอาข้าวเหนียวด้วยดีกว่า
ได้ ได้
เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
ได้ 55ค่ะ
ดีเนอะขยันน่ะ แล้วเราทำส่งไหมไอซูชิอ่ะ
ไม่ได้ทำส่งค่ะใช่เพราะว่าเชฟเขา
เพราะดูน่ากินมากเลย
คนเดียวทำ
เหรอ
ปกติก็ทำคนเดียวเขาแค่เป็นคนช่วย
แล้วปกติเขาทำอยู่ที่ไหนอะสาแฟนอะ
ทำอยู่เลอบัว
โอ้เห็นไหมล่ะ ได้กินของอร่อยเนอะ
ใช่ค่ะ
เออเมื่อกี้ผมดูแล้ว
แล้วก็คืออายุเยอะขึ้นแล้วก็อยากอยู่กับลูกกับแฟนอยู่ใกล้ๆบ้าน
เออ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 ดีดีดีแล้วถ้าสมัยก่อนเราก็ไม่ได้ทำใช่ไหม
ทำอยู่ปาร์คในเลิศ
อ๋อ
ห้องญี่ปุ่น
อ๋อทำร้านอาหารเหมือนกัน
เหมือนกัน
โอ้แสดงว่ามีฝีมือเนอะแสดงมีฝีมือ
เจอกัน เจอกันที่ห้องอาหารญี่ปุ่นเนี่ย
เออเออดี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 น่ารักเนอะลูกเขยดูลูกเขยเขาแบบดูเขาแบบ ขยันน่ะ เรายังว่าเฮ้ยเขาเท่ดีอะ
ก็บอกว่ามีลูกคนเดียวทนทันไง
<laughs> เก่งมากเลยเก่งมากขอบคุณมากเลยอี
เนี่ย บางทีหลานๆลูกก็ออกไปช่วยช่วย
ช่วยพ่อใช่ไหมเขาก็ทำเป็นใช่ไหม
ค่ะใช่ เป็น
พูดถึงเราก็เริ่มจากเป็นลูกมือเขาก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
เออเอออย่างเงี้ยดีแสดงว่าต้องอร่อยแน่เลยอะ
อร่อยค่ะ
เนาะ
ใช่เชฟ
เขา ขายชิ้นเท่าไหร่อ่ะ
กล่องหนึ่ง5 คำ100
เหรอเห็นไหมล่ะ ผมเห็นใช้ปลาเขาดูสดๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
เราลงทุนเนาะ
มาอย่างสดเลยไม่ได้ฟิตมานะ
ใช่ไหมแล้วเราก็พอได้อยู่ใช่ไหม
ก็ได้เพราะว่า ไม่ต้องเสียค่ารถเดินจากบ้านมาขาย
อ๋อเออเออเนอะเราก็อาศัย
อ่า
ให้คนเขาได้กินของดีๆด้วยเนอะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าแสดงว่าเป็นลูกค้าประจำด้วยนะเนอะ
ใช่ค่ะ
เป็นลูกค้าประจำเนอะ
ค่ะ
เออเออแล้วขายมากี่ปีแล้วขายมากี่ปีแล้ว
อาศัยได้อยู่กับลูก โอ้ ประมาณ5-6 ปีแล้วค่ะ
เราก็เป็นครัวญี่ปุ่นเหมือนกัน
แต่ก่อนหน้านี้เชฟก็ไปขายข้างนอกมา
อ๋อเขาชื่อเชฟอะไรอ่ะ
เชฟสุชาติสุชาติ
เชฟสุชาติใช่ไหมโอ้ดีดีดี
ค่ะ ก่อนไปขายเหมือนกันการบินไทยไปพญาไทตระเวนขาย
อ๋อ ตามตลาดใช่ไหมตามที่เขาเปิดอะนะแต่มันเหนื่อยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ก็เหนื่อยเหนื่อยเดินทางค่ะ
เดินทาง เสียค่าที่ด้วยอะไรด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ขนไปขนมา เออผมว่าอย่างนี้โอเคเลยเนาะ
โอเคกว่าเป้าหมายคืออยู่กับครอบครัว
ดีแล้ว
จะทำก๊กก๊กก๊กไปเรื่อย
ดีแล้ว เออแล้วเชฟก็เป็นคนที่ไหนอะ
เชฟเป็นคนโคราชค่ะ
เฮ้ยเขาเก่งเนอะเห็นไหมล่ะเนอะคือเขาก็เริ่มจากไม่มีอะไรไม่ได้มีความรู้อะไรอยู่ก็เป็นลูกมือ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ไม่ได้ไปเรียนจบทางด้านนี้มาอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่ค่ะ
เห็นไหมล่ะเราก็เหมือนกันปะ
เหมือนกันจบ เลิกเขาเรียกว่าอะไรนะตอนฝึกงานตอนทำงานก็ไปทำอยู่โรงแรมเลย
อ๋อ
ร้านญี่ปุ่นห้องญี่ปุ่น
เอออย่างนี้เราก็ทำอาหารญี่ปุ่นได้ดิ
กบอะเป็นส่วนของด้านบริการ
อ๋อไม่ได้อยู่ในครัว
ไม่ค่ะ
เออก็ดีเนอะเหมาะเลยเนอะต่อไปเราก็อาจจะเปิดเล็กๆของเราเนอะ
จะใส่ <laughs> นี่แหละค่ะเล็กๆกบก็
เหรอ เออเออเออ
ส่วนด้านหน้าแล้วก็
เราก็ดูแลเนอะ
เรื่องใช่ค่ะ
เออเออเออเข้าท่าเข้าท่า
ดูแลทุกของ
ว่าแล้วเดี๋ยวเราต้อง ไปจัดดูซะหน่อยละ <laughs> ขอบคุณมากนะครับคุณกบ
<laughs> ค่ะยินดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
ดี เหลือส่วน
ยินดีค่ะค่ะ
เออส่วนที่ร้านเนี่ยเขาขายตั้งแต่กี่โมงอะไอร้านอาหารซูชิเราเนี่ย
เปิด11 โมงค่ะ
ขายถึงกี่โมง
ก็จนกว่าหมดเพราะว่าจะต้องเคลียร์วันต่อวัน
เออดีเนอะ
ทำใหม่ทุกวัน
ส่วนใหญ่มันหมดกี่โมงอะลูกค้ามากี่โมงถึงได้กินอะ
ลูกค้ามากี่โมงประมาณ11 โมงเที่ยงก็ได้ทานแล้วค่ะใช่
ก็ได้กินแล้วนะ แล้วถ้าเกิดช้ากว่านั้นก็คือกี่โมงหมดประมาณ
ได้ก็ดึกๆกบก็จะไปเฝ้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ประมาณ3-4 ทุ่ม
ก็เก็บใช่ไหมทีนี้ถ้าเกิดคนเขาใช้เยอะๆนะเขาจะจอดได้ที่เบอร์ไหนอะเออถ้าเกิดคนที่ดูทางช่องเขาอยากใช้เยอะๆมีไปออกบูธไปออกอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
เหรอหรือต้องสั่งล่วงหน้าไหม
ใช่ก็มาติดต่อทางร้านได้เลย
อ๋อติดต่อทางร้านใช่ไหม
ใช่
โอเคเนาะจะอยากกินของอร่อยมาจากเชฟที่อยู่โรงแรมเนาะก็เชิญได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ
ขายทุกวัน
ทุกวันหยุดวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์วันเดียว
ค่ะวันครอบครัว
คือกินได้ตั้งแต่11 โมง
ค่ะ
จนถึงประมาณ3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
โอเคเชฟสุชาติ
ค่ะ
กับเชฟกบ <laughs> กับคุณนายกบขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีสวัสดี
ค่ะโชคดีค่ะ
จ้าเอ้า ผมจ่ายตังค์ยัง น่าจะ
ยัง ยังไหม
เหรอ
55
เออเอา55เอ๊ะ
มัวแต่คุยใช้แบงค์อะไรเมื่อกี้
ไม่เป็นไรแต่ผมว่า
ใช้แบงค์อะไร
โอเค
ลองย้อนดูไหม
โอเคขอบคุณนะครับ <laughs> เรามีหลักฐานอยู่โอเคคลิปนี้เราก็สมควรแก่เวลาเนอะฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่องที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับผมนายวิโรจน์ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์นะว่างๆก็เข้ามาคอมเมนต์กันใครสนใจอยากกินซูชิอยากมาเดินตลาดสวนพลูก็เรียนเชิญได้เลยสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวผมจะดูย้อนดูเคสดูทิป <laughs> บ๊ายบาย